สวัสดีครับกับช่อง Card Game Center นะครับ ในวันนี้มากับ Deckprofile ของ Dragon World Gargantua Dragon เนาะเป็นเวอร์ชั่น 2 เนาะก็ลงมาอีกรอบหนึ่งเนาะรอบนี้ก็จะรีวิวเร็วๆเนาะเพราะว่ามันแค่ปรับ deck นิดหน่อยเองเนาะก็เหมือนเดิมแฟก Dragon World กับ buddy เนาะ Gargantua Dragon ก็เดี๋ยวรอก็ตอนนี้ก็รอช่วง X เอ้ย S S S P ใช่ S S P เอ้ย S C P ใช่ S C P 01เนาะที่เป็นซองสุ่มรอมันมาเดี๋ยวกาก้าก็จะได้วิวัฒนาการนะได้อัปเกรด รอบนี้ก็ เป็น list ที่สู้กับ Lost World เนาะก็ปรับเปลี่ยนมานิดหน่อยเนาะรู้สึกว่ามันจะดีขึ้นกว่าเดิมหลังจากที่คือปรับไปเรื่อยๆหลังจากที่ผมคิดว่า list นี้โอเคสุดเนาะก็เป็นแนวทางไปเนาะ สำหรับผมว่ามันโอเคสุดละผมกะว่าจะใช้ list นี้ยาวๆจนกว่าจะถึง SCP 01เลยเนาะมาเริ่มที่กาเกนทัวร์ดากอน 4ใบ buddy เราเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็ ไม่ต้องรีวิว skill เนาะเพราะว่ารู้ๆกันอยู่แล้วเนาะ ก็ ต่อไปเทพผู้ลืมตาตื่นกาเกนทัวร์ดากอนเนาะ เนี่ย2ใบเหมือนเดิมอันนี้เหมือนเดิมเนาะพวกกาก้าก็เหมือนเดิมเนาะ Sonic Mode ก็คลิปก่อนพูด skill ผิดเนาะก็ฟื้น2 life เนาะ เข้าสนามธรรมดาฟื้น2 life เข้าด้วย G โวฟื้นจั่ว2ก็เอามาฟาร์มเหมือนเดิม ผมจำไม่ได้ว่าไอ list ก่อนหน้านู้นใส่ Blast Mode กี่ใบเนาะแต่ผมปรับมาใส่3 Blast Mode ก็3ใบพอเนาะขึ้นลกมือเกินไปหน่อยนะ โอ้ยมันหลุดเฟรมไปเว้ย วีด นี่จัด ต่อไปเป็น กายแคท รอบนี้มีฟอยล์แถมมา1ใบที่จริงก็เอาเป็น buddy ก็จัดเป็นเอาเป็น buddy เนาะแต่อันนี้เอามาใส่ deck หน่อยดูสวยดีนะ สำหรับกายแคท4ใบเหมือนเดิมการ์ดฟาร์มเนาะ ใส่ยาวๆอะกายแคทคิดว่านะ เดี๋ยวก็มีการ์ดด็อกตัวใหม่เนาะนี่การ์ดด็อกก็เข้าสนามชาร์จ2 gauge 2ใบ รันเซกาดากอน3ใบ นี่ ต่อไป กายเนอร์นะ2ใบจำได้ว่า list ก่อนหน้านู้นน่าจะใส่1หรือไม่ใส่เลยเนาะใส่ไป2เนาะ ก็นี่บัสลิง หาได้ใน XBT 01กับ SSP XSP นะ01ในบล็อกมุกเกนดำเนาะมี reprint ถ้าเกิดไม่มีก็ไม่เป็นไรเนาะเอาใส่การ์ดใบอื่นได้เนาะ กาเกนทัวร์ Switch Mode 3ใบ รอบนี้รีวิวแบบเร็วมาก <laughs> น่าจะเร็วที่สุดเนาะสำหรับ deck profile เนาะอ่ะต่อไปเป็นกาออราเคิล3ใบเนาะครั้งที่แล้วน่าจะใส่4ปะ อันนี้ปรับลดลงมาหน่อยนี่ กาก็ชาย3ใบรีวิวเร็วเลยเนาะอ่ะเลยมีนี่ไปเลย ต่อเวทมนต์ไปเลยเนาะ อ่ะ Dragon Shield โล่แห่งมังกรเขียว2ใบอันนี้เหมือนเดิม นี่ เรื่องการ์ดป้องกันเนี่ยผมปรับมาเยอะอยู่ กลับมาใส่กาแพรรี่4ใบเลยเนาะ เขายกเลิกจั่วก็ไล่ได้เมื่อมีมังกรเทพแล้วก็ดากอแท็บเนี่ยครั้งที่แล้วใส่เงือมันเป็นการ์ดที่ยกเลิกหนักไปหน่อยก็เลยลดเหลือ1เนาะใส่ไปแค่1ใบlist นี้นะผมว่าผมพอใจ ต่อไปฟ้ากำลน1ใบเหมือนกันฟอย กาเบรก1ใบ ต่อไป มังกรสวรรค์ชั้นฟ้า1ใบเหมือนกัน แล้วยันที ครั้งที่แล้วน่าจะใส่2อันนี้ใส่1พอเนาะ เวทีติดไว้ทุก deck เลยเนาะสำหรับเวนอันนี้ฟอร์รีเทิร์นนี่ก็ใส่แค่1ใบเนาะครั้งที่แล้วน่าจะใส่2แล้วก็ลาไวส์ ก็ใส่ไป1ใบเหมือนกัน ยังไม่หมดนะยังไม่หมดยังมี item อยู่ item ก็เหมือนเดิมเด๊ะๆเลยสำหรับ การกริส2ใบเราไม่ต้องแปะ list รวมเนาะ การ์ดเบรก2ใบ แล้วก็ ไม่ตายชินกาเกนทัวร์พนิเชอร์2ใบ ก็ list ประมาณนี้ ก็ไม่มันบังเว้ยไม่เป็นไรเนาะ skill ก็รีวิวกันไปแล้วในคลิปที่แล้วเนาะก็ไปหาชมกันได้เนาะถ้าเกิดอยากรู้ skill ส่วนบล็อก อันนี้จะบอกไว้ว่าเป็น TD ใช้4ใบก็คือกาเกนทัวร์ที่ผู้ลืมตาตื่นกับโล่แห่งมังกรเขียวที่เป็นชินเนาะแล้วก็มี BSBT 01เกือบ100ประมาณ 70% มั้งแล้วก็ของเก่านิดหน่อยก็คือ La Voice จาก XSS 04เวลามันเหลือเนาะ เพราะว่าเรารีวิวเร็วมากเลยแล้วก็ Royal T เนาะ XSS 03แล้วก็ มังกรสวรรค์ชั้นฟ้าเนาะก็มี reprint เยอะแยะเนาะเดี๋ยว SCP ที่เป็นซองสุ่มก็มี reprint มาเหมือนกันก็รอได้เนาะถ้าเกิดจะใส่ก็อันนี้ถ้าเกิดเป็นชุดเก่าก็ DEB 03แล้วก็ฟ้าคำลนใช่ฟ้าคำลนกับดาโกแท็บที่จริงอันนี้มาให้กับ Lost World แล้วเนาะ reprint มาให้แล้วเป็นของชุด เป็นรหัส S ซึ่งเอาไปเล่น S Fight ได้เนาะสำหรับ Bus Link นี่เอาไปเล่นไม่ได้เนาะถ้าเกิดจะเล่น S Fight ก็ ใส่ Switch Mode แทนได้เนาะแล้วก็ใส่อย่างอื่นอย่างเช่น อะไรเดียกาเบรกใช่กาเบรก ปรับใส่กาเบรกก็ได้นะกาเบรกเนี่ยใส่ไว้ประมาณ2ใบก็พอละตันๆก็แค่2ใบเนาะแต่ผมใส่1พอ ความจำเป็นมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นสำหรับผมเนาะ ก็ประมาณนี้สำหรับ deck profile เนาะ ก็ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Card Game Center ด้วยนะครับ ก็มีอยู่กันเพียงเท่านี้แหละ นี่คือ list ที่สู้กับ Lost World เนาะ เราก็มา re-up เป็นเวอร์ชัน2 ให้ ก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะ ไว้เจอใหม่คลิปหน้า See you again เจอกันครับ bye.
いつも挑戦的な自分でいたから、無謀だと笑われてもいざ直感的に。